Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ <laughs> แล้วกลับเข้ามากันแล้วนะครับ วันนี้เราก็เปิดคลิปมาด้วยนกทองพิฆาต <laughs> เป็นรูปปั้นนกทองนะเป็นบอสนะครับ ชื่ออะไรวาคิลี่77ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> 17หรือ ช่างมันนะ <laughs> แต่ก็เป็น นี่ไงเห็นไหมไม่ใช่วาคิลี่ว่ะ ฟินิกซ์44นะครับกูก็เรียกมั่วไปหมด <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะนะยังไงก็คือบอสนั่นแหละถ้าเราจำไม่ผิดนะครับ <laughs> อ่ะ ก่อนที่ลีกจะเริ่มต้นขึ้นนะครับซึ่งไม่ใช่วันนี้นะเป็นพรุ่งนี้นะครับ <laughs> อ่ะไปดูแพ็คหน่อย JW โอ้ยกี่กาล่าหลู เช้านี้ต้อง JW กันก่อนเลยดีฝ่ามั้งอันแพ็คทองเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไง JW ก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วเลย โคตรแข็งโดยเฉพาะพี่สีโคดอน <laughs> แต่ตัวสุดท้ายแข็งฝ่านะของผมไดโนเสาร์ยังไม่ฟื้นอยู่2ตัว3ตัวยังไม่ฟื้น <laughs> บ้าบอไปแล้วแล้วอย่างนี้เราจะจัดการมันได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวหาน้ำตัวที่แบบว่ามันน่าจะเก่งหน่อย <laughs> มันน่าจะเก่งหน่อยโอ้โหแล้วมันสามธาตุประสานนะตายแล้วแล้วเราไม่มีน้ำที่แบบว่า ช่วงนี้ประชากรน้ำนี่ขาดจะจัดเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เนื้อนี่มันต้อง อ่ะนายแล้วกัน แล้วก็นกนี่โอ้โห นกตัวสำคัญก็ยังไม่ฟื้นอ่ะ เอ้ย <laughs> นกตัวสำคัญยังไม่ฟื้นนะทำไงดีวะเนี่ย ตายแล้วอ่ะเอาตัวที่แบบว่า น่าจะล้มได้แหละ <laughs> เลย จะแข่งไปไหนเนี่ย หูดับตับไหม <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อน800ผมยังไม่ตายอ่ะมา <laughs> ยังไงก็ไม่ตายง่ายๆหรอกเปลี่ยนตัวพันมาก็ยังไม่ตายโอเค อันแหน่เปลี่ยนตัวจริงๆด้วยเฮ้ย ไม่โจมตี ป้องกัน1ป้องกัน2เผื่อไว้ก่อนอันแน่ <laughs> ป้องกันเหมือนกันกลัวสิจ้า <laughs> ไอ้กงโกสุขัดจะไม่กลัวกันหรอกหนาโจมตี1เหลือไว้2เอง จิตใจนายนี่มันทำด้วยอะไรเฮ้ย เหลือไว้2ใช่ไหมตาหน้าบวก3มันเป็น5นะครับผมจะ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ต้องป้องกัน4เลยนะเนี่ย อันน่ จับทางได้ <laughs> ไม่ตายง่ายๆหรอกอันน่สุดยอดอยู่แล้วอันซึมไม่ตายนะครับอมตะสุดๆแล้วก็1 2 3ก็พอแล้วเก็บไว้1 <laughs> หลอกล่อมันเรื่อยไปมันเลย โจมตี 4ซ้ำ ผมเกือบตายเนี่ย นกน้อยพิฆาตกูจะจัดการได้ไหมเนี่ยได้สิโหมีต้อง800โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4เอาให้หมดแม็กไปเลยตายซะ จิกพิฆาตนี่นะ แต่เราเสียเปรียบนะเนี่ยถ้าสภาพการนี้โอ้โห1,200เลยเหรอ โจมตีแค่2นะเนี่ยผมหงายท้องเลย <laughs> หงายท้องจริงๆดูดิ แบทคิโอซอรัสนะครับโดนแล้วโอ้โหลูกเตะไหลน้ำใจ ลงไปนอนเลยทีเดียวมา มันเหลือไว้2ใช่ไหมผมว่ามันป้องกัน2ผมก็จะเอ้ยเราไม่กลัวเพราะธาตุน้ำตายไปแล้ว400เองป้องกัน1ป้องกัน2คิดก่อน <laughs> 414 428 4 3 12ป้องกันอีก1แล้วเหลือไว้1พอ อันแน่รู้ทัน <laughs> รู้ทันผมคิดว่ามันต้องป้องกัน1นะเอาเซ มันเลยเผื่อมันป้องกัน2ด้วยไอ้เผื่อมันไม่ป้องกันด้วยตะกี้เอาโจมตี3สวยโหลนมันเหลือ1นะครับโอเค <laughs> เหลือแค่1ใช่ไหมเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยแก <laughs> ไม่ถึงนะเนี่ย8 3 24นะครับบวกค่าสแต็กแล้วก็ได้แค่ 3,000 นะครับ ไม่ถึงไม่ถึง ก็ยังไม่ถึงอยู่ดี ให้คิดว่า9ด้วย9 3 27นะครับ27แล้วบวกมันไม่ถึงอะยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับ ผมจะ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน3มันมี1ใช่ไหม มันอาจจะมี5ผมป้องกัน4เลย อันแน่ <laughs> รู้ทันนี่ก็เรียกรู้ทันกันเอาสิมาเลยเปลี่ยนตัวเสร็จแน่ทีนี้แก <laughs> ไม่รอด พูดเลยว่าไม่รอดมันต้องกระทืบผมอีกแน่นอนเออเนะแค่2อะไรของมันวะเนี่ย ถ้าผมเปลี่ยนมา เปลี่ยน แล้วป้องกัน3อันแน่ <laughs> มาทีนี้แหละมึงกล้าโจมแน่ไม่โจมอีก ชิบหายแล้วอ้าวโจมตี3มันรู้มากจัดจัดอ่ะ มันเหลือ2ใช่ไหม เมื่อมันเหลือ2ผมจะ สงสัยต้องเอาจริงกันหน่อยซะแล้วผมจะป้องกัน1แล้วเหลือไว้3ทีนี้แหละ <laughs> ทีนี้แหละ <laughs> มาเอาใหม่โหตึงชิบหายเลยโจมตี3เหลือไว้1เอง บ้าจะจัดเลยผมป้องกัน3เหลือไว้2ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วแต่ผมไม่ตายนะโอเค อันนะโจมตี5นะครับ อยู่รอดอมตะ <laughs> ทีนี้แหละมึงตายแน่ เสร็จโกดูซิว่าโจมตี3มันจะตายไหมโจมตี1โจมตี2โจมตี3เฮ้ยมันตายแล้วเนี่ยโถ่เฮ้ยผมนึกว่ามันจะไม่ถึงนะครับโจมตี3ตายนะแล้วก็เก็บไว้2โอ้โหผมคิดว่าโจมตี3มันไม่ตายอ่ะไม่นะเรียบร้อยแล้วก็ไม่บอก ไม่งั้นโจมตีมันไปนานแล้วผมกลัวมันขาดแกขาดนิดนึงอ่ะขาดแบบว่า20-30อ่ะมาแบทคีออ ต้องให้ทีเล็กเสียสละ ซึมตาย <laughs> แต่แกจะเหลือ damage แค่ไหนฉันก็ไม่สนแกจะเหลือ stack แค่ไหนฉันก็ไม่สน จัดการมัน ไอ้แบทคีโอเนี่ยอย่ามันไว้กัดมันเลยนี่นะใหญ่นักละซึมหล้มไปเลย หัวก็ฟาดหน้าเราทีเดียวเฮ้ยจะน่าละวู้ฮู้ ไปคิดว่าโจมตี3มันจะไม่ตายอ่ะแต่ว่าเราต้องเลือกที่จะไม่เสี่ยงนะครับ เดือดจัดจัด <laughs> เกมนี้แหละ ฉันนี่แหละจะเอาแกคืน <laughs> เอาน้ำที่มันในนั่นหน่อย เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับสโคสุคัสนะครับแล้วก็ เอา เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนนกมาใช่ไหมเปลี่ยนนกมาใช่ไหม <laughs> เมื่อแกเปลี่ยนนกมาแกจะต้องเจอความพ่ายแพ้ <laughs> แล้วก็ อุ้ยมีเลือด 2,600 ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็เอาน้ำอีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้เลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยเอาเลย <laughs> แกเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย <laughs> แต่เราต้องป้องกันก่อนนะถ้าเราไม่ป้องกันนี่ 1,200 นะตัวนั้นอย่าลืมนะเปลี่ยนมาปุ๊บนี่น็อกเราได้ทันทีเลยนะอันแน่ 1,860 เลยทีนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ด้วยการที่มันชนะธาตุเรานะครับโอเค อะซ้ำโดนไปแล้วนะครับ <laughs> คิดแล้วแหละว่าแกต้องโจมตีเดี๋ยวนี้ต้องโจมตี1แล้วก็เหลือไว้1นะครับแต่ผมไม่กล้าเสี่ยงนะถ้าเสี่ยงเราตายเอ้ยไม่โจมตีเลยอะแต่ก็พอแล้วนะ stack <laughs> หนาป้องกัน1นะครับแล้วเก็บไว้1บ้าจะจัดเลยตัวนี้ <laughs> แสดงว่ามันไม่กลัวผมโจมตี2มันจะไปกลัวได้ไงเรามี damage อยู่287เอื้อตาย <laughs> แต่แกก็หมด stack ไปแล้วสินะ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะ แต่แกไม่รีบบินหนีตอนนี้แกไม่รอดอย่างแน่นอนตาย <laughs> ฟิตนี่นะเรียบร้อย ซีคอดอนมันไปพัฒนาร่างไงกับนกนะมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นนะมาแต่มันโหดจัดเลยนะ <laughs> ไอ้นกตัวตะเกีย โจมตีสี่ผมตายเหมือนกัน 1,700 แน่โหราชาเซกาสุดยอดเฮ้ย อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย มาเลยเซกงเซกาโจมตี1โจมตี2โจมตี3พอเลยอะป้องกัน1ไหนดูดิ800เหลือ400เหลือ420กว่า430 430ป้องกัน1ป้องกัน2นี่ฝ่าเพื่อความชัวร์ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยเอ้ยซ้ำเรียบร้อย แหน่ 430 เป๊ะ <laughs> แต่ยังไงฉันก็ชนะแกแล้วแกโดนบังคับแพ้แล้ว <laughs> หนีถ้าสองธาตุนี่ไม่กลัวเลยนะเพราะว่าเราเล่นง่ายไง <laughs> ตายซะเถอะจัดการมันนันดาโกโซรัส ถ้าไม่ตายสูงสุดนี่คำรามก็ตายซะนี่นะขวดหน้าไอ้คีเลเรียบร้อย นี่วันนี้เรามันต้องรอที่สุด <laughs> พระเอกตัวจริงนันดาโกซอรัสนะครับ <laughs> เป็นของฉันแน่ JW 700 JW 700 นะผมต้องเปิดได้700อย่างแน่นอน <laughs> ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ อุ้ยต้องหา ที่อึดๆหน่อยวะ ตัวนี้มี 2,400 โอ้ยยังรับ damage ได้หลายทีนะ 2,400 นะแล้วก็ต้องเอา เนื้อดิกินเนื้อตัวนี้นะครับแล้วก็เอากินพืชอีกตัวหนึ่งจบ <laughs> มัว ตายแน่ไม่รอดหรอกพวกแก <laughs> เฮ้ยนี่ผมโจมตีเลยก็ได้เนี่ยมีแค่400เองเฮ้ยตัวมันนี่ขนาด damage ลดไปแล้วเนี่ยมี900เลยเหรอ922เมเทียโพดอนนะครับ กับซีโคดอนโตซอนไอ้นี่ซีโคดอนโตอะไรอะนาทัศนะครับโอ้ยแต่ละตัว เฮ้ย โหดจัดจัด ป้องกันหนึ่งสิ <laughs> ถ้าโจมตีมันนี่เราเน่าแน่นะครับ มาเก็บไว้ก็ไม่ได้เก็บไว้เราก็อันน่ะเปลี่ยนตัวจริงๆด้วย <laughs> อันน่ะโจมตีหนึ่งอะซ่าหนีเป็นไปตามแผน <laughs> ทำอย่างนี้นะครับโอเค <laughs> โดนหลอกแล้วแต่ว่ามันไม่วิ่งมาเหมือนจิแกนโนแน่เอาสิโจมตีมาแล้วนะครับ ซ้ำน่ะยังรับได้อีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหอมตะสุดๆ <laughs> แล้วก็ ป้องกันหนึ่ง ป้องกันสอง ตาหน้ามันมี3เนี่ยเราเก็บไว้2โอเค เอาโจมตีหนึ่งเอง ไม่ตายนะครับเราโอ้โห อมตะสุดๆเมื่อมันโจมตีหนึ่งเหลือไว้สองนะผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ได้ป้องกันสองด้วยอ่ะ <laughs> เอาเซ่แต่มันมีห้าเลยนะ <laughs> ตายชัวร์อย่างงี้สภาพนี้ โจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งอีกบ้าจะจัด แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราต้องป้องกันสองวะ <laughs> ถ้ากี้เราป้องกันสามเราส่วนได้เลยนะครับแต่ก็เท่านั้นแหละมันเหลือแค่หนึ่งนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่เราเหลือไว้เพื่อนสี่เลยนะครับโอ้โหเต็มแม็กเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่นะ กระโดดขวนหน้าก็ไปทีหนึ่งนะครับ โอเคมาละซีโคดอนโตนาทัศ <laughs> ซีโคดอนโตนาทัศนะครับ โอ้ยโจมตีสี่ผมตายเรียบร้อยเฮ้ย ตะกี้มันมี4หรือมันมี5จิบหายแล้ว <laughs> จำไม่ได้อะ stack ไม่ได้ดูด้วยโจมตี1โจมตี2โจมตี3แต่ไม่กลัวครับ stack เหลือเยอะโอ้โห1,800นี่มันก็เหลือ900เลยเหรอป้องกัน2ป้องกัน3แล้วเหลือไว้2ก็พอแล้ว <laughs> มันเหลือจริงๆด้วย <laughs> เรียบร้อยโถ่เอ้ยลุงงี้เก็บไว้ใช้ไม่ตายก็ดีอ่ะ เอ้ยแต่อันตรายนะ 920นี่ก็ตีตกพันนะครับพันโอ้โห2,000 3,000อู้มันโจมตี3เอง <laughs> โอเค ปิดเกม end game กันดีกว่าโอ้โห damage เราเกือบท่วมเลือดมันเลยทีเดียว ตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหอุตส่าห์บิดมาโอ้โหไม่ใช่บิดนะครับลืมไป โอเคเรียบร้อยไม่ใช่บิดนะครับอีโวมาตัวนี้ <laughs> เป็นพลัง JW นะครับอ่ะมาสิ่งที่ผมได้ประจำเลยนะครับนั่นก็คือ700นะครับ ได้อะไรก็ได้ที่มันได้มากกว่า700นะปัดดื้อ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 เฮ้ยได้850ก็ยังดีมา700อ่ะเฮ้ยแต่ที่ผมมันหมุนๆนี่ผมยังไม่เห็น700เลยนะ เฮ้ยหรือว่าเราเวล70แล้วมันเลยไม่700วะเฮ้ย700ก็มีนั่นไงเห็นไหม ไม่เอาดีฝ่า <laughs> เฮ้ย แค่10เอง ใกล้แล้ว แค่10เองใกล้แล้ว เฮ้ยผมไม่เก็บอันนี้ละเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นไดเมโพดอนนะครับ โอ้โหมีแค่300 <laughs> น้อยสุดๆพูดง่ายๆไม่ใช่น้อยธรรมดาน้อยแบบโอ้โหน้อยน้อยนิดเลยอ่ะเฮ้ย VIP นี่โอ้ตีแย่งวิบวับกันเลยเหรอ โอ้ยรู้สึกอิจฉาทันใดโอ้โหทำไมกูไม่ไปตี VIP มึงวะ ไม่มีตังค์เติมวะ <laughs> ถ้ามีตังค์เติมก็มีสิทธิ์ไปเล่น VIP ได้นะครับเฮ้ย ปลาแมวน้ำปลากระโฮโอ้โหเราก็เปิดเลยดีฟ่าไหมแต่เรามี10,000เดียวนะไม่การันตีนะ <laughs> อ่ะพอดีฟ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ